สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมลุ้นรับเงินรางวัลฟรีนะครับรางวัลรวมอยู่ที่มูลค่า สองพัน ดอลลาร์นะครับรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับกิจกรรมนี้มีเวลาจำกัดเนาะในการทำนะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับในการรับเงินฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยเดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนะครับลุ้นรับเงินฟรีนะครับมูลค่ารางวัลนะครับอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์เลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมมีระยะเวลาจำกัดในการเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมในการลุ้นรับเงินฟรีเนี่ยดูได้ในคลิปเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการทำเงินเนาะในคลิปด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้เลยนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้นะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งได้เหมือนกันนะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด ห้า เมนูนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำเงินนะครับแล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมนะว่าต้องทำตรงไหนอย่างไรทีละเมนูเลยนะครับรวมไปถึงการถอนเงินนะครับว่าวิธีการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยเราจะถอนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับเริ่มจากเมนูแรกเลยศูนย์หนังสือนะครับแอปนี้ก็จะมีในส่วนของการอ่านนิยายในการทำรายได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองขึ้นอยู่เราสามารถกดเก็บคะแนนเหรียญทองฟรีได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็เก็บสะสมเพิ่มได้นะครับคะแนนเนี่ยก็จะรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะก็คือกดดู ad วิดีโอโฆษณาเพิ่มเติมนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะต่อมานะครับตรงนี้จะมีในส่วนของเมนูเพิ่มเติมในการทำรายได้นะหนึ่งเลยคือการหมุนวงล้อนะครับซึ่งการหมุนวงล้อเนี่ยก็คือเราจะจับรางวัลฟรีได้เพียงแค่สิบครั้งต่อวันในการสุ่มนะครับก็จะมีเหรียญทองนะครับสองร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญแล้วก็ หมื่น คะแนนนะครับผมในส่วนของกล่องของขวัญนี้ไม่ได้นะครับต่อไปอันที่สองก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจจากการเล่นเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆในการทำภารกิจนะครับสำหรับสายเล่นเกมนะครับก็ไม่ควรพลาดเนาะดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงในเครื่องแล้วก็ทำตามภารกิจที่เขากำหนดนะครับแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับจะอยู่ที่ My Game ตรงนี้เลยที่เป็นรูปจอยเกมนะอันที่สามนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะครับก็จะมีแอปต่างๆที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในการทำภารกิจการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับในการทำภารกิจนะครับแอปต่างๆก็ควรที่จะดูตัวเงื่อนไขแล้วก็ภารกิจที่เขาแนะนำให้เราทำก่อนนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราต้องทำอะไรเนาะสำหรับตัวภารกิจนะครับในส่วนของภารกิจที่เราต้องทำเนี่ยมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะเขียนข้อความภาษาอังกฤษขึ้นมาตรงนี้ถ้าเราอ่านไม่ออกก็ใช้ตัว Google นะครับในการแปลภาษาได้เลย ขั้นตอนสำคัญที่เราต้องทำนะครับ ก็ตามที่เขาเขียนบอกนะ แล้วก็รางวัลนะครับ ก็จะมีขีดจำกัดตามที่เขากำหนดเนาะ แล้วก็ต้องเป็นตามกฎเกณฑ์การเข้าร่วมของภารกิจต่างๆ อันนี้เราต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ บางคนเนี่ยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่อ่านเงื่อนไขนะครับ เวลาเราทำไปเนี่ยมันอาจจะไม่ผ่านกฎนะ ดูตามคำแนะนำของแอปได้เลย ในส่วนของหนังสือนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย แล้วก็ทำการกดเริ่มอ่านด้านล่างขวามือได้ในการเริ่มอ่านนิยายนะครับ มันจะมีคะแนนบวกให้เราอยู่ที่ด้านบนคะแนนนะครับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญทองนะ แล้วก็ทำการเลื่อนอ่านเนื้อเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆได้เลยเนาะ ในคลิปเนี่ยมันจะเป็นจอสีดำนะ เพราะว่ามันไม่สามารถแชร์เป็นสาธารณะได้นะครับ มันมีลิขสิทธิ์ของหนังสืออยู่ อันนี้ก็อ่านตามเนื้อเรื่องได้เลย เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะบวกคะแนนให้เราเนาะ ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับต่อไปนะครับเมนูที่สองก็จะเป็นในส่วนของ Short นะครับในส่วนของวิดีโอ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเข้าไปดูเนี่ยมันจะได้รับคะแนนอย่างไรเนาะต่อไปนะครับเมนูที่สามนะครับในส่วนของคำเชิญนะครับที่เป็นรูปเหรียญทองดอลลาร์นะครับตรงหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของรางวัลคำเชิญนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน แต้มนะที่เราสามารถเข้าร่วมในการทำภารกิจตรงนี้ได้นะกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดทุกคนเลยและก็ในส่วนของรางวัลกิจกรรมนะครับ สองพัน เหรียญหรือว่า สองพัน ดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เป็นกิจกรรมใหม่ในหัวข้อ สองพัน ดอลลาร์ตรงนี้เลยกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแจกนะครับเงินรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่ครองอันดับติดอันดับได้ตามที่เขากำหนดนะครับการติดอันดับก็คือการแนะนำเชิญชวนเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับผมถ้าเราเชิญได้มากที่สุดเนี่ยก็จะมีรางวัลให้ตามลำดับเลยนะครับก็อยู่ที่เราเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเองเนาะการที่เราจะได้รับเงินรางวัลเนี่ยก็คือเราจะต้องช่วยเขาโปรโมทในส่วนของตัวแอปนั่นเองนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนกันเหมือนเขามาจ้างให้เราโปรโมทนะครับยิ่งใครทำได้เยอะที่สุดเขาก็จะมีรางวัลให้เนาะเรามาดูที่กฎนะครับในส่วนของลำดับนะครับที่เราจะได้รับในส่วนของเงินรางวัลเนาะแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยอันดับนะก็คืออันดับหนึ่งเรียงลงไปเลยตามมูลค่าดอลลาร์ที่เราจะได้รับตรงนี้นะมันจะเขียนบอกนะครับอันนี้คือการทำภารกิจแล้วก็การเชิญชวนเพื่อนเนาะการเข้าร่วมกิจกรรมก็ตามที่ผมอธิบายไปเลยนะครับต้องแนะนำเพื่อนเท่านั้นนะต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูด้านบนนะครับจะมีเมนูงานอยู่เมนูงานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรางวัลจากการเช็คอินนะครับในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งาน แล้วก็ทำภารกิจต่างๆในการทำรายได้ตรงนี้เราสามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของด้านล่างนะครับในส่วนของการรับชมวิดีโอนะครับจาก Short นะก็จะได้รับคะแนนไปนะครับคลิปวิดีโอสั้นนะครับจะได้รับตามนี้เลยนะที่เขาเขียนบอกนะครับแล้วก็มีภารกิจต่างๆที่ทางแอปเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับเมนูที่สามนะครับโปรดทราบนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเรื่องนิยายที่เราอ่านยังไม่จบนะครับ ก็สามารถเพิ่มเข้ามาอยู่ตรงหน้านี้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราสามารถทำได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับ ก็กดมาที่เมนูที่ห้านะครับ ในส่วนของฉานตรงรูปโปรไฟล์ของเราเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็กดตรงคำว่าไถ่ถอนตรงนี้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับ ถ้าใครเล่นผ่านมือถือ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยจะไม่มีช่องทางในการถอนเงินนะครับ เวลาเราจะทำการถอนเงินเนี่ยก็แนะนำให้ใช้งานผ่านมือถือ Android เท่านั้นถึงจะทำการถอนได้นะ ช่องทางในการถอนเงินก็จะมี True Money Wallet และก็ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับ ก็จะมีช่องทางให้เราเลือกถอนอยู่ที่ สิบ บาทขั้นต่ำ ซึ่งจะถอนได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ หากเราทำการถอนไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถถอนซ้ำได้ และก็มันจะมีเงื่อนไขในการถอนจำนวน สิบ บาทอยู่ ถ้าเราไม่อยากทำเงื่อนไขใดๆ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทได้เลย การถอนเงิน หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สองร้อย สี่ร้อย เนี่ยไม่ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินเนาะ เมื่อเราทำคะแนนครบหรือว่ายอดเงินครบแล้วเนี่ยก็สามารถแลกได้เลย กดเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะครับ อ่านข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆก่อนนะ ที่เขาอธิบายไว้นะครับ กดเห็นด้วยด้านล่างขวามือ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากรอกข้อมูลในการรับรายได้นะครับ ก็คือชื่อบัญชี True Money Wallet เป็นภาษาไทยได้เลย แล้วก็เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับ พอเรากรอกข้อมูลครบแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยคือตรวจสอบชื่อก่อนนะครับ ว่าชื่อที่เราใส่ไปเนี่ยมันไม่ผิด แล้วก็เบอร์ Wallet นะครับ ตรวจสอบให้ถูกนะครับ ใส่ให้ครบ แล้วก็อย่าใส่ผิดนะ ถ้าใส่ผิดไปแล้วเนี่ยการแก้ไขการตามยอดเงินเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ก็เรากรอกเสร็จแล้วก็กดแลกได้เลยอ่าโอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการกดแลกเงินไปเรียบร้อยนะครับจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลา สี่ทุ่มสิบเอ็ด นาที การตรวจสอบรายได้นะครับ ก็จะใช้เวลา ห้า วันทำการนะ ไม่นับในส่วนของวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่นับนะครับ ก็จะเริ่มทำการตรวจสอบนะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ ผมวันนี้เป็นวันวันพฤหัสศุกร์เนาะวันพุธนะครับ ก็จะได้รับเงินนะครับ ซึ่งไม่เกินวันศุกร์ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็รอการตรวจสอบ ห้า วันเนาะสำหรับยอดที่ถอนไปนะครับ ถ้าได้รับเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ